มาถึงก็กินข้าวเลยครับ เขาเห็นไข่เจียวอร่อยอยู่ เขาเลี้ยงข้าวนะ ดีอ่ะ
โบมาด้วย
วอร์ม
อากาศไม่หนาวอย่างที่คิดนะ
พร้อม เต็มตัวอีก 25 นาที
หนึ่ง
เย้ ปล่อยตัวปล่อยตัว
โชคดีครับโชคดี
ครับผม
โชคดี ริบบิ้นนะครับริบบิ้นอย่าให้หายนะเข้าหมู่บ้านไม่ได้นะครับโชคดี
เราต้องปล่อยกดเลยใช่ไหม เราต้องกดตั้งแต่ตรงนี้เลยใช่ไหม
โชคดีทุกคนครับโชคดีครับ
โชคดีคร
เอาปรบมือัตัวเองหน่อยครับปรบมือตัวเองหน่อย
บ
โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ
ยังไม่เข้าเลย
บอกเลยว่าเทลนี่โหด
ยังไม่
โหดกว่าป๋า ก็มีนะ
เย้
โหด ที่ เดียว เทลที่โหดกว่าป๋ามีไหม มีไหมไม่มีแล้วใช่ไหม ของป๋านี่โหดสุดแล้วนะโชคดีนะครับทุกคน
โชคดีนะครับทุกคน ไม่รีบนะครับ ไปกันเรื่อยๆนะฮะ
เดินจบปะ
จบ
เดินก็จบใช่ไหม
เลิก
จริง
ไม่จบหรอกว่าเขารีบ
แต่เห็นเขาบอกว่าอะไรนะ มันก็แค่
1.95 ตอนนี้อยู่บนถนน มาตลอดเลย เขาบอกว่าอีก3 โล แต่มันก็ชันอ่ะ ก็เหนื่อยอ่ะ จ็อกมา ได้ไม่ถึง2 โล ต้องเดินละ เหนื่อยว่ะ เดี๋ยวเข้าทางเทรลก่อนเดี๋ยวว่ากันต่อ สวยอยู่ ต้องอยู่กับกระเป๋านะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะได้อะไรไปบ้าง ไอ้ยะ สวยสวยสวย ลมเย็นลมเย็น นี่นี่นี่ โอ้ นี่นี่นี่ ลมเย็นลมเย็น เห็นปะ เห็นคนทุกคนปะ นู่นน่ะ สภาพอ่ะ สุดยอดอ่ะ เหนื่อยว่ะ4 โล 8เหนื่อยชิบหาย ดูซะก่อน กินส้มก่อน
เขารอแฟนเขาน้ำบอกอยู่ก็ทิ้ง
กินน้ำด้วย
มาค่ะ คุณหมอคะ6 กิโลแรกเป็นไงบ้างคะ
ฟังหนึ่งเขาพูดไปเนี่ย
เล็กเขาน้อยๆเนินน้อยๆพี่จ๋า
นู่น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 ดูนู่นดูนู่น
เดี๋ยวเราจะขึ้น6 กิโล
เหรอ
นู่นน่ะ
ถึงยอดนะคะ
เห็นเสื้อคนรีบๆมันน่ะ
แล้วก็
ต้องไปถึงนู่นน่ะ
10 กิโลเรา
โอ้โหให้ชันว่ะ
ก็ต้องไปอ่ะกลางโพอะ ก็มันนิ่มเลย
เจอกันนะคะคุณหมอกับพี่จ๋าค่ะ
ไปห้องน้ำก่อน
เดี๋ยวลองไปเนี่ย กินต้มก่อน ดูเพื่อน ดูเพื่อนอยู่โน่น เห็นปะ เห็นคนปะ รีบๆนะ ตอนนี้7 โล หมอขาว มองไม่เห็นอะไรเลย พักก่อนเหนื่อย ขาวไปหมดเลย
พี่หมอทำไมยังไม่ไปอีก
<laughs> ไปได้แค่นี้แหละ เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
แฟนพี่ไปไหนอ่ะ
ไปแล้ว เฮ้ย
แต่หมอกช่วยชีวิตได้เยอะนะ
ค่ะ สวยจัง โอ้
ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอหมอกไม่น่าเชื่อ
ฝนตกเฉยเลย มีหมอกเต็มเลย
สวยมากเลย
สวยมากเลยพี่หน่อยสู้ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย เขามากันหมดแล้ว ยังยืนถ่ายรูปอยู่นี่ไหวไหมเนี่ยกู ตอนนี้กล้องอยู่ที่หน้าอกผม ไม่รู้เห็นอะไรมั่ง ฝนตกว่ะ เปียกไปหมดเลย โอ้ยหนาวด้วย แต่มันมองไม่เห็นอะไร ขาวไปหมดเลย ตอนนี้เท่าไหร่7 โล 96จะ8 โลแล้วเกณฑ์1,000แล้ว มาถูกผมวันนี้กูเขาไปไหนก็หมดแล้ว โอเคนะ วันนี้รู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะ พะอืดพะอมอะไรไม่รู้ ไปต่อ ยังพอไหว โอเค ครับ ดูครับ ดูครับ โอ้ สวยมาก โอ้สวย โอ้ ฮะ ฮะ โหสวยมากอ่ะ สวยมากเลย โห นู่น ใช่ไหมที่เราต้องไปเหรอ ใช่ไหมอันนี้เหรอ
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ดูไกลๆอ่ะ
ใช่ช่างภาพอยู่ตรงนู้น
เฮ้ <laughs> อ้าว
ไฟกระพริบแล้ว
แสดงสัญญาณแล้วนะ ตรงนู้นแน่นอนนะ
ช่างภาพอยู่
เห็นไหม แจ่มปะล่ะ
หันทางนู้นหน่อย
แจ่มปะล่ะ โอ้
มองไปข้างหน้าไม่มองข้างกันเลยเด้อ
โอ้ ก็มองแต่จะไปอย่างเดียว
บอกข้างหลังให้มองด้วยนะ
ขอบคุณนะคะ
จ้าไป
ฮ่าโคตรโคตร
ลงมาสวย
โคตรโคตรโคตร นู่น เดี๋ยวเราไปต่อใกล้แล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย สุดยอดเลยอ่ะ โอ้ โคตรสวยอ่ะ โอ้ โอ้ คุ้มอ่ะ คุ้มมาก โอ้ย สวยมาก โอ้ย หมอกนี่กันแบบว่า โอ้ย โอ้ย นี่เพื่อนๆ โอ้ย สวยมาก สวยที่สุด หลายคนว่าเดี๋ยวไม่ทันอีก พูดจะไม่ได้แล้วปากแข็งหมดแล้ว นี่คือบันไดเหลือง นี่ข้างล่างเป็นเหว เกาะไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนาว ชาหมดเลย โอ้ย หนาวหนาวหนาว ดูดิ ดูดิ โอ้โหลม ตัวก็เปียกหมดแล้ว อยากย้ายแดดแล้วตอนนี้ หนาวชิบหาย เหว ไปก่อน
สวยแมวมาก
นี่ นี่ มองเห็นไหม กล้องอยู่ที่หน้าอก เห็นอะไรบ้างวะเห็นหมดเลยเว้ย นี่ ขาวแหง หมอกวิ่งผ่านพื้บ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 เลยอะ พื้บพื้บพื้บเลยอะเฮ้ย นี่ทางลงเราอะ แม่ง ชันชิบหาย ชันติดเลื่อนด้วย ไปก่อน เดี๋ยวคว่ำ บาย
ไม่สวยเหมือนอื่น
สวยมากนะ สวยสวยสวยอันนี้เริ่มมีแดดแล้ว พาม นี่ ดูต้นสน ดูริมโน่นสันเขานู่นนะ นู่นนะ นี่ ไล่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 เป็นต้นๆเลย สวยอะ มองด้วยตาสวยนะ แต่กล้องไม่รู้ขนาดไหนอะ สวยสวย แต่จะไม่ทันคัทออฟละ มันจะสวยอยู่เนี่ยกู สวยหลายที่เหลือเกิน เสียวเหลือเกิน
มันต้องมีตื่นเต้นกันบ้างค่ะ
อีกชั่วโมง20
สวยไหมคะ
ชั่วโมง20
สุดติ่ง
เหลืออีกเท่าไหร่คะเนี่ย
ชั่วโมง20กับอีกประมาณ5 โลค่ะ
5 โลลงลง
ใช่ใช่ใช่
จุกจุก
แต่ก็ไม่ได้ลงง่ายอ่ะ ไม่ได้เร็วก็ไม่ได้
เออ วันหลังจะเอากางเกงจักรยาน
ทุกอย่างเริ่มมีแดด สวยดี แดดเริ่มมา เราเริ่มไม่ค่อยหนาวอ่ะ ตอนนี้ดาวฮิลอย่างเดียว แต่แม่ง ลงยาก ทันเปล่าไม่รู้ อันนี้บุดหวิดบอกเลย ท่านบอกท่านไม่ทันก็อาจจะไม่ทัน ดูดิ สวยไหม ต้นสนน่ะ ไปก่อน พาม นี่คุณ พยายามใส่กล้องสิ นี่เป็นทางที่เรากำลังจะวิ่งลงไปหมู่บ้าน เฮ้ยที่นี่เขาก็มีเยอะแยะเลยอ่ะ สวยอ่ะ พอดีกำลังบานเลยอ่ะ เต็มแจ่มมากอ่ะ เฮ้ย สวยๆเดี๋ยวลงไปถ่ายรูปดีกว่า สวยอ่ะเนาะ นี่อุ้ยขอโทษครับ นี่โอ้ เพียบเพียบ เพียบครับเพียบ กำลังเลยกำลังเลย เดี๋ยวมันน่าจะมีหมู่บ้านอีกที่แบบเขาบอกว่าถ่ายรูปได้ สวยสวยสวย นี่ มีลำธารน้อยด้วยนะ แรงมากน้ำเย็นน้ำโคตรเย็นได้ ไปนู่นละ ถึงแล้ว บ้านห้วยน้ำกลืน เราก็ต้อง มา checkpoint ที่นี่ ต้อง คัดออก6 ชั่วโมง 20นี่เราวิ่งไป5 ชั่วโมง 45ตอนแรกเขาคัดออก6 ชั่วโมงนะ เราก็ยังเหลืออีก5 นาที แต่ถ้า ถึง20แล้วก็บวกอีก25 นาที แม่งเฮ้ย บอกเลยว่า ยาก ไปดูที่ใกล้ถึงละ
มันแม่งหนาวจริงหนาวเหมือน อยู่ญี่ปุ่นอะ
อีก2 กิโลเมตร เราจะถึงเส้นชัย แต่ตอนนี้ เรายังอยู่ในป่านี่ ไม่รู้ไปโผล่ตรงไหน นะครับ เดินไปเรื่อยๆโลกอยู่ จะมืดแล้วด้วยอ่ะ ไหวปะวะ เฮ้ยมองเห็นไฟว่ะ ไฟอ่ะข้างหน้าป่ะไม่ใช่
สมองบวมไหม
<laughs> มันคือท้องฟ้า โอเค เข้าเส้นชัยเดี๋ยวว่ากัน เหนื่อยเว้ย กลับของเราครับ คือเดินลุยน้ำไปเรื่อยครับ ตามลำธารครับ โอ้ เราต้องหาที่ยืนหน่อย ได้ไปเลย